ครับสวัสดีครับผมอีสานม่วนชื่นบ้านมา มื้อนี้ก็ได้ มาเบิ่งเต่าเนาะ มาเที่ยวเบิ่งเต่า
อันนี้สิบ่ค่อยมี
บ้านหยังกว่าลาเนี่ย
บ้านกอกครับ
บ้านกอกครับ
บ้านกอกเนาะ
หรือเอิ้นว่าบ้านเต่าก็ได้ครับ
บ้านเต้าก็ได้บ้านกอกก็ได้แม่นบ่
ครับ
อำเภอมันจาแม่นบ่เนี่ย
ครับอำเภอมัญจาคีรี
ตำบลหยังล่ะตำบลหยัง
สวนมันครับ
ตำบลสวนหม่อน อำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับ
ไปดูกันไป
ทางพี่สิบ่ค่อยมีเต่าเด้อครับเพราะว่าทางพี่สิมีเต่าน้ำ10กว่าตัวครับเพราะว่าคันสิใส่
เตี้ย เดี๋ยวพาพ่อใหญ่เดินเที่ยว มันมีที่ไหนบ้างสวยๆงามๆนะ เป็นแกนนำเที่ยวพาพ่อใหญ่นำเที่ยวดู เอามันมีเต่าปลอมเต่าจริงก็มีเนี่ย
มีเต่าจริงกับเต่าปลอมครับที่เขาทำเป็นรูปปั้นครับ
ที่ไหนบ้างเดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปเที่ยวบ้าง หมาตัวนี้ดุไหมเนี่ยหมาตัวนี้
ไม่ครับ
ไม่ดุนะ
เจอคนแปลกหน้าเขาก็ไม่กัดครับ
ลองไปดูที่ไหนบ้างสวยๆงามๆเดี๋ยวพาพ่อใหญ่เดินเที่ยวบ้าง
อันนี้จะเป็น ปลาไผ่ครับที่อยู่โคกครับ ไผ่บ้านจะอยู่ตรงนั้นครับ
มื้อนี้ก็ได้มาเที่ยวอันบ้านเต้าเนาะบ้านกอกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เนี่ยตรงนี้ก็
มาเที่ยวบ้านกอก
น่าจะสวยอยู่ครับแต่ตรงนู้นครับ นี่ครับก็มองนั้นครับเป็นรูปหัวใจ
เดี๋ยวไปเบิ้งไปกันเลย มองแนมงามผ้าตาไปเลย เดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปที่ไหนสวยๆงามอ่ะ โอ้
ระวังในหูน้ำนะครับทางที่
โอ้ตัวนี้ก็สวยเนาะ
อันนี้เขาเห็ดไว้ไหมครับ
ที่
เฮ็ดช่วงปีใหม่ครับ
ช่วงปีใหม่เฮ็ดไว้แม่นบ่
ครับ
อ๋อติดป้ายรูปหัวใจอย่างดี
มีคำอ่านนั่นครับ
เดี๋ยวอันเนี่ยพ่อใหญ่เบิ่งดูน่ะ
สั่งด้วยรัก ทักด้วยใจ
เอาเสียงดังๆหน่อย
ถึง คิดถึง ห่วงใย
เอา
มอบให้ ฮะ เด็ก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นดีไหมไปดูฝั่งนู้นไป
ครับ
พาตาไป
เดี๋ยวผมพาไปดูเต่าด้วย
ไปดูเต่าไปมันอยู่ตรงไหนบ้าง ระวังลมปองนะลมปองนะ ตะปูก็เยอะเนี่ย ครับมื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งเต่าใหญ่เด้อพี่น้องบ้านกอกเด้ออำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ ในหมู่บ้านกอกนี่เพิ่นสิมีเต่าใหญ่ก็หลายตัวเช่นกัน แล้วก็มี ศาลเจ้าเนาะศาลเจ้าปู่เนาะเป็นประวัติศาสตร์ของเต่า
ครับศาลเจ้าคุณปู่ฟ้าละงึม
ศาลเจ้าคุณปู่แม่นบ่ล่ะ
ครับเจ้า
อ๋อต้องมากราบมาไหว้เนาะ
ศาลเจ้าคุณปู่ฟ้าละงึมครับ
ครับครับครับ ครับ สาธุสาธุ ที่ไหนบ้างล่ะ
นะครับ
อ๋อตรงไหนตรงไหน
นี่ครับ นะครับอันนี้สิเป็นเตา
ตรงไหนตรงไหนพาพ่อใหญ่ไปสิ
อันนี้สิเป็นเตาพริกตัวแม่ครับ ตัวเมียครับ อันนี้ตัวเมีย
โอ้ตัวเมีย
ครับ อันนี้อายุ 100 อันนี้อายุ100
เอาวางลงวางลง
100 กว่าปีครับ
กว่าปีครับ
ตัวนี้100 กว่าปี
ครับ
ปาดโถ มาโดนก็รอกกระเดียเถอะ ตัวไหนอีก
นี่ครับฝั่งนี้
อ๋อ
นี่ครับเต่าซูบา
เต่าเนี่ย เขาเอิ้นเต่าเพกโบราณเนี่ย
ครับ
โอ้เต่าเพก เอิ้นเต่าเพกโอ้ ตัวใหญ่กว่านี้มีบ่
มีครับ
เดี๋ยวไปดู
อันนั้นสิเป็นเตาสุขตาครับ
กันไปดูกัน เราไปดูกันเลย เบาเบาเบา
อันนี้เป็นเตาสุขตาครับ เป็นเตาต่างประเทศ
อ๋อพัน หยังเนี่ยลาเนี่ยพันหยังเนี่ย
สุขตาครับ
โอ
เป็นเต่าให้ญ่อันดับ3ของโลกครับมาจากทะเลทรายสหรัฐครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นเตาต่างประเทศครับ
โอ้ มาจากประเทศนอกแม่นวะ
ครับ
โอ้เดี๋ยววางลงสิวางลงสิ โอ้พันใหญ่เนาะพันใหญ่เนาะ
ติดท็อปอันดับ3ของโลกครับ
เนี่ย
ครับ
ปาดที่โถ
ใน อันนี้เพิ่งอายุ3ปีเองครับถึงว่าน้อย
ใหญ่กว่านี้มีไหม
อันนี้เพิ่งอายุ3ปีถึงว่าน้อยอยู่ครับ
เนี่ยเอา มาจากประเทศนอกมันวะ
ครับ
มาจากประเทศนั้นก็ว่าไหมดู
ประเทศ ทะเลทรายสหรัฐ
โอ
ทะเลทรายสหรัฐครับ
้ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันนะหลานเนาะไปดูด้านพี่มาไปเดินก่อนพ่อใหญ่เลย เดี๋ยวพาไปดูไปชี้ดูตัวไหนบ้าง
อันนี้จะเป็นตัวผู้ครับนะครับ
อันนี้สิเป็นตัวผู้ครับ
อันนี้ตัวผู้เตี้ย
ตัวผู้สีทองร่องครับ
อ๋อ
บ่คือตัวเมียครับ ตัวเมียสีทองเต็มแบนเรียบครับ
นี่ครับตัวเมีย อันนี้เป็นลายสมเด็จครับ ลายสมเด็จพระราชานี่นะครับ
เนี่ย โอ
ครับลายไก่ๆมันสีเป็นออก
้ แล้วตัวนี้ได้ลาปะเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้อายุสองตัวนี้อายุจักปีแล้ว
อันนี้ประมาณ20ปีครับอันนั้นประมาณ
100 กว่าปี
40ครับ
โอ้ ทิวทัศน์สวยงาม เดี๋ยวไปเบิ่งศาลเจ้าปู่นั่นหลามันเนาะ
ครับจุดธูปด้วยป่ะครับ
หรือไปเบิ่ง จุดธูป
เก้าดอกครับ จุดธูปเก้าดอก
โอ้จุดธูปเก้าดอก
ขอพรขอหยังก็ได้ครับ ขอบ่เป็นโรคภัยไข้เจ็บบ่เหลือ
ที่ เดี๋ยวจุดที่หลังเดี๋ยวตาไทยก่อนเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจุดที่หลังเดี๋ยวตาไทยก่อนเดี๋ยว
หรือขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งกะมีคนใดบ้างครับ
แมน เดี๋ยวตาไทยแล้วเดี๋ยวตากะสิจุดธูปตาไทยก่อน
ครับ
ไทยให้ FC เบิ่งก่อนเด้อ
ครับ
นี่รูป ของ ศาลเจ้าปู่เนาะ
นี่ครับเจ้าคุณปู่ญี่ปุ่นันะครับ
คร บ
เจ้าคุณปู่นางญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ศาลเจ้าปู่หนังพุ่นติ
ครับ
ครับ เดี๋ยว
กับเจ้าคุณยายครับ
โอ้อันนี้รูปเพิ่นเฮ็ดวาดเต่าไว้
ครับ
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ โอ้นี่ศาลเจ้าปู่เนาะ ขออนุญาตเด้อครับ โอ้นี่ศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าปู่ ครับ แล้วเดินอ้อมไปทางนี้
เอาไปแจกกันตัวในตา
เดี๋ยวตาสิจุดธูปอยู่เดี๋ยวตาทายก่อน
ไม่ใช่ใส่หรอก
นี่แหละพี่น้องมาบ้านกอกเนี่ยก็มาเบิ่งเต่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีรูปพญาเต่า
มึงกับไป
มีศาลเจ้าปู่เต่าเนาะพี่น้อง เพิ่นมากราบมาไหว้เป็นศาลหลักเมืองแม่นบ่ล่ะ
ก็เห็น ครับ
ศาลหลักเมืองเจ้าปู่แม่นบ่เจ้าปู่เต่าแม่นบ่
อันนี้เป็นหลังดอนครับ
ฮะ
หลังดอนครับ
เดี๋ยวเดินทั้งคนดูล่ะ เดี๋ยวถอดรองเท้าไปนี่ก่อน
ครับ
เบิ่งด้านพี่มัน
ครับ เดี๋ยว ดาไปพันสุดท้ายเลยนั่ง
โอ้อันนี้ก็มองนั่งเล่น
หาไอ้มอนมาแล้วโอเคเดี๋ยวหาก่อนไปบอกไอ้มอนก่อนนะ เดี๋ยวไปบอก
ศาลหลักเมืองของ หมู่บ้านกอกเนาะพี่น้อง เป็นที่ท่องเที่ยวกันนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเบิ่งกันอยู่พี่น้อง เป็นรูปเต่าก็หลายเช่นกัน สถานที่ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านพี่กันพี่น้องเพิ่นก็ เฮ็ดรูปเต่าไว้ ซึ่งเป็นแบบเต่าใหญ่ เป็นปูนเฮ็ดไว้เป็นอนุรักษ์เนาะพี่น้องเนาะอนุรักษ์ ของบ้านที่เพิ่นมีเต่า ใหญ่ เป็นอนุสรณ์ เป็น ศาลหลักเมืองของเต่าของหมู่บ้านกอกเนาะพี่น้องเนาะ ของอำเภอมันจาเนาะพี่น้อง อำเภอมันจาตำบลสวนหม่อน
8 โมง
จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง โอ้ ย่างมาพี่ลาบัดนะมา พาตามันย่างพี่บัดนะ มันดูด้านนี้ โอ้สถานที่กว้างขวางดี มันก็เลี้ยงไว้ เดี๋ยวตาขามมาพี่มานำตาบ่ ขามทั้งพี่เบ้างมา ท้ายทั้งพี่เบ้าง บ้านเต่านี่มีตั้งแต่รูปเต่าเนาะพี่น้องเนาะบ้านกอก แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเต่า
อันนี้เป็นตัวผสมพันธุ์กันครับ
โอ้เต่าผสมพันธุ์กันเนาะหลาน
ตัวผู้เขาสิขึ้นหลังตัวเมียนะครับ
เออแมน
ท้องเขาสีรองเพราะว่า สีเฮ็ดให้มันบ่ลื่นไหลนะครับ
เดี๋ยวยางไปทั้งพี่มามันนะตาที่ไทยเอาบักหลานำย่างออกก้อนตาเลย เอาโค้งไปพุ่นมันนะ
ห้องไปทางไหนครับ
ไปนี่ละ ไป
ไปหน่อย
เดี๋ยวจะไปจุดธูปอยู่ เอาข้ามไป อยู่หันละหันหน้ามามันหันหน้ามา ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อ ครับ